สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยผมจะหยิบยกเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์มาพูดคุยกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนครับเกมนี้เป็นเกมที่น่าพูดถึงแล้วก็เป็นเกมที่จะได้รับความสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับ ทั้งแฟนแมนยูเองแน่นอนแหละสถานการณ์ของพวกเขากับการแย่งโควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมไปถึงลิเวอร์พูลเองก็วันนี้หลายๆคนก็ต้องเอาใจช่วยแมนยูนะครับ เพราะว่าพวกเขามีโอกาสที่จะแบ่งแต้มหรือว่าตัดแต้มแมนซิตี้ได้ในเกมวันนี้นะครับ ก็จะทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาส ที่จะลดช่องว่างของพวกเขากับแมนซิตี้ลงมาได้นะครับ ไปดูความพร้อมกันก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมวันนี้ก็จะไม่มีรูเบนดิอาสแนวรับคนสำคัญนะครับ เจ็บแล้วก็ลงสนามไม่ได้แน่ๆในเกมนี้นะครับ แล้วก็จะต้องพักยาวไปถึง สี่ถึงหก สัปดาห์เลยทีเดียว ทีมก็จะต้องใช้คู่เซนเตอร์อย่างจอห์นสโตน แล้วก็รวมไปถึงแอมริกลาป็อกนะครับ ส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นชุดใหญ่นะครับ ผู้เล่นอย่างเจ้าคันเซโล ไคลวอลเกอร์ ตรงกลางก็โรดี้ แบร์นาโดซิลวา เควินเดอบรอย ส่วนตัวรุกก็ มาเลส โฟเดน แล้วก็อาจจะเป็นเซอร์ลิงที่ไปเล่นหน้าเป้าให้นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวใหญ่เลยนะครับ เพิ่งจะอัปเดตมาในช่วงค่ำของวันแข่งนี่เองนะครับ กับ ผู้เล่นที่เขาเอาไปรวมตัวก่อนที่โรงแรมเนี่ยขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนเลยทีเดียวนะครับ โรนัลโดไม่ได้อยู่ในโรงแรมนะครับ มีข่าวว่าเจ็บ ราเฟลวาราน ลุคชอ เอดิสัน คาวานี่ นี่คือ สี่ คนที่ไม่อยู่ในโรงแรมนะครับ ซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในโรงแรมเนี่ย ก็ไม่ได้ลงเล่นจริงๆนะครับ มีแค่บางครั้งเท่านั้นที่ไม่เห็นในโรงแรมแล้วก็ลงเล่นดังนั้นเชื่อว่าโรนัลโดที่มีข่าวตามมาว่าเจ็บเล่นไม่ได้แน่ๆนะครับ แฟนๆผีก็หวังเล็กๆว่าวารานหรือว่าลุคชอเนี่ยอาจจะตามมาทีหลังอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าถามผม ผมว่าทั้งหมด สี่ คนลงเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าถามว่าการไม่มีโรนัลโดทำให้แมนยูจัดทัพยากขึ้นไหมผมว่า ก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ข้างหน้าก็เป็นแรดฟอร์ดไป แล้วก็อาจจะเป็นเอลันกาซานโชตรงกลางเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าแม็กโทมิเนหายกลับมาแล้ว ถ้าจะเน้นตรงกลางอาจจะมีเฟร็ดลงมาช่วย อาจจะมีป็อกบา ซึ่งก็ความเป็นไปได้ก็อาจจะเอาบูโน่เฟอร์นันเดสขึ้นไปเล่นข้างบน ก็มีความเป็นไปได้หมดนะครับ ส่วนแนวรับถ้าไม่มีวารานจริงๆ ก็จะเป็นแม็กควายเล่นคู่กับลินเดเลฟ ในขณะที่แบ็คขวาเป็นวานบิซาก้า ทางซ้ายก็อเล็กเทลิสนะครับ นั่นคือ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามส่วนการเล่นนะครับเกมวันนี้เนี่ยแน่นอนละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้คงจะต้องมารับเหมือนทุกครั้งในการเจอกับแมนซิตี้นะครับซึ่งถ้าเราดูในทีมของลาฟลังนิกในช่วงหลังเนี่ยถือว่าเล่นเกมรัดกุมได้เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถามว่าเกมรัดกุมคือจุดเด่นของแมนยูมาหลายหลายต่อหลายซีซั่นในยุคของโอเลกุนนาร์โซชา ซึ่งก็เป็นทีมชุดนี้แหละที่จะลงสนามในเกมวันนี้นะครับแมนซิตี้เองผู้เล่นชื่อชั้นดี แต่ว่าช่วงหลังแต่ละเกมแต่ละเกมที่เขาเล่นเนี่ยมีลูกอึดอัด มีลูกเครียดให้เห็น แล้วก็ประเด็นก็คือว่าวิธีการเข้าทำของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีตัวเปลี่ยนที่มันจะลงมาทำให้วิธีการมันเปลี่ยนไปจากเดิมได้มากนักนะครับเพราะนั้นผมมองว่าเกมนี้เนี่ยซิตี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรีมันทั้งลุ้นแชมป์มันทั้งทุกอย่างแหละผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่อึดอัดนะครับดังนั้นผมยังมองว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสู้ได้แล้วก็โอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีโอกาสถึงขั้นแบ่งแต้มเป็นไปได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับนะวันนี้ครับทีเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดาวครับขอฟันธงไปเลยครับให้เชียร์ไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ